เดี๋ยวไปดูบูธ Honda กันครับ ในวันของรอบประชาชนทั่วไปเนี่ยจะเห็นเลยว่า คือเขาแบบเรียบง่ายแต่ขายดีทำไมเขาถึงขายดีนะครับ ก็ นะ Honda เนี่ยคนยังมองว่าเป็นคือมันไม่ใช่รถหรูอะไรนะครับ ก็เป็นรถ mass รถตลาดนี่แหละนะแต่มันหรูกว่าโตโยต้านิดนึงอันนี้ความเชื่อนะครับ แต่จริงๆก็รถระดับเดียวกันนะฮะ มอเตอร์โชว์ปีนี้ก็เอาCity The City เขาก็จะมีตัว City Turbo Sedan นะแล้วก็ City eHEV ตัวนี้คือเป็นไฮบริด และ น้องคนสุดท้องก็คือ Honda City Hatchback เนี่ยเอามาใส่ชุดแต่ง Modulo นะครับ คือไม่มีอะไรจะโชว์แล้วเพราะว่าเปิดตัวไปหมดแล้วใช่ไหมฮะ แล้วก็รถขายดีนะครับเขาขายดีอยู่แล้ว ก็เลยใส่ชุดแต่ง Modulo ให้ดูคนให้ความสนใจคือ ขายได้อยู่แล้วนะฮะ ดูนะคนมาดู City Hatchback นี่วัยรุ่นทั้งนั้นเลย ในความคุ้มค่าก็ตัวนี้ ระบบความปลอดภัยโอเคเลยนะครับ เป็นไฮบริดด้วยประหยัดน้ำมันเดินทางไกล ก็นั่งสบายอยู่แล้วสำหรับ คลาสของ City ถือว่าเป็นรถ B segment แท้ๆ ทุกวันนี้แม้ว่าเขาจะกินภาษีของสองตัวนู้นนะครับ ตัวเทอร์โบเนี่ยเขากินภาษีของ Eco Car แต่พื้นฐานรถเขาอะเป็น B segment อันนี้เป็น ไฮบริดนะครับ ตัวสีน้ำเงินใส่ชุด Modulo แล้วขึ้นเหมือนกัน เขามีราคาให้ดู คือแต่งของ Modulo อะ ว่าโอเคนะ คือแบบเราไม่ใช่สายลึกที่จะหาของแต่งญี่ปุ่น สั่ง มาจากญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย คือ Modulo เนี่ยเขาก็ทำของแล้วแบบนี่คือของ Honda นะ แล้วก็ทำออกมาดูดีเลย ตัวนี้แต่งหลังคาดำนะ นี่ล้อ Modulo นี่ใช่หมดเลย ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันสปอยเลอร์นี่ของ Modulo หมดเลย ผมเคยทำรีวิวไว้ไปหาดูได้นะครับ เป็นรีวิว Modulo ของตัวเนี้ย ตัว City Turbo Sedan นะครับ ส่วนรุ่นอื่นนะครับ ก็ยังขายดีอยู่เหมือนเดิม อันนี้ Accord Hybrid นะ ตอนนั้นติดอะไรเรามีรีวิวทำไมเราไม่ได้ปล่อยนะครับ อันนี้ Accord Hybrid อันนี้แพงสุดของค่ายนะครับ อันนี้แพงสุดเลย คนก็ให้ความสนใจ แล้วก็ สุดยอดรถ C segment ของวัยรุ่นนะครับนี่ Civic Turbo 1,229,000 บาทได้แบบนี้เลยนะฮะอันนี้คือสีเทานมมาพร้อมระบบความปลอดภัยในส่วนของ Honda Sensing ก็ คือใน Line Up ระบบความปลอดภัยของ Honda เขาก็ ถ้าระดับโลกนะเขาเกือบเต็ม แต่ถ้าเกิดในเมืองไทยเขาก็เต็มแล้วล่ะ ใส่มาสุดแล้วสำหรับ Civic Hatchback นะฮะ ถ้าเทียบว่าเป็นปลายของ Product Life Cycle ก็คือปลายอายุผลิตภัณฑ์ก็ คือถือว่าให้ของมาเล่นได้อะมันปกติ Honda ก็ไม่ได้ให้ของขนาดนี้นะ ให้คุณจ่าย1.2 ล้านก็เถอะ นะเล่นได้ อันนี้ Honda HRV ก็ยังขายดีอยู่เห็นปะขนาดเมืองนอกนะ เปิดตัว All New แล้วนะที่ญี่ปุ่นนะครับ เมืองไทยก็ในอนาคตลำดับถัดไป แต่ทีนี้ก็ยังให้คนให้ความสนใจนะครับ เพราะเรื่องของซื้อตอนนี้มันก็มีส่วนลดมีอะไรให้พูดคุยนะครับ เราจะได้ส่วนลดออกรถง่ายขึ้น พระเอกที่โชว์บนเวทีCity eHEV อันนี้เขาตั้งใจทำมากๆว่าเป็นรถที่ดี นะครับ เป็นไฮบริดราคาถูกเลยล่ะ แล้วออปชันอะไรต่างๆก็ไม่ง่อย เบรกมือไฟฟ้า ดิสเบรก4ล้อ คือบางคนเขาไม่ได้อยากได้รถใหญ่แบบพวก Civic Accord ไง แต่เขาบ้านมีตังค์อ่ะ เขาอยากได้รถไซส์แค่นี้ อันนี้ก็ถือว่าคุณไม่ได้ขับแบบ Eco Car ธรรมดา ไม่ได้ขับ B segment ธรรมดา แม้ว่า body ของรถเนี่ยมันคือ B segment คือ Eco Car แต่นี่คือรถไฮบริดแล้วนะ อันนี้ก็เป็น City Hatchback นะตัวนี้ก็ สีแดง ล้อดำนะครับ เป็น trim ของ RS ราคาก็ Eco Car ราคา 700,000 กว่าบาทนะครับ ก็ถือว่า หนักอยู่นะฮะ 749,000 บาท สีนี้สีอะไรสวยดีเหมือนกันนะ เออ ไม่ต้องแต่งเลยนะ City Hatchback เนี่ย แม่ อยากมีตังค์แบบเยอะๆแบบ จอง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 เลยนะ โอ้โห บ้านไม่มีที่จอด ดังนั้นก็ CRV Minor Change นะครับ ยังเล่นได้นะ คือรถพวกนี้เนี่ย อายุผลิตภัณฑ์เขาจะนานหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวนี้ตลาดมันเล็กลงเยอะมากๆ ก็มีทั้งเบนซินดีเซล ถ้าชอบเลยผมชอบตัวเบนซิน แต่ชอบออปชันของตัวดีเซล ตัวนี้ดีเซลขับ 4 1,759,000 บาท มี Honda Sensing คือ Honda Sensing ของ CRV อ่ะ จริงๆ ทั้ง CRV และ Civic นะครับ ในส่วนของ Adaptive Cruise Control เนี่ย เวลาแบบ วิ่งเข้าไปจี้คันหน้า แล้วมันเบรกมันชะลอ นี่มัน smooth เนียนมากๆนะ แล้วก็ตามจนหยุดนิ่งเลยนะของ Honda ถือว่า น่าสนใจนะครับ ใครที่มองอยู่ผมมองว่ายังเล่นได้นะครับ ในเรื่องของส่วนลดแคมเปญเพราะเมืองนอกเนี่ยยังไม่มีข่าวในส่วนของ Honda CRV ดูบรรยากาศนะเขาแบบ บูธเขานี่คือ เขาขายได้เรื่อยๆนะ ไม่ต้องมีรถโมเดลใหม่ทุกงาน แต่คือเหมือนคนพร้อมใจกันมาซื้อมาจองนะ Honda นี่ เป็นอะไรที่ ยังอยู่ในใจของคนไทยนะ เป็นตัวเลือกลำดับแรกๆนะครับ